เฮ้ยเฮ้ย ข้ารู้ว่าเจ้าคือปีศาจอาชาพยัคฆ์เฮ้อหน่อยเจ้าเด็กตัวดี วิธีพิสูจน์ด้วยไฟนรกของเจ้าเมื่อวานทำให้ข้าต้องลำบากไม่น้อยจริงๆเมื่อคืนยังเอาหญ้าเขมือบวิญญาณมาล่ออีกเลย ไฟเมื่อวานไม่ชอบมาพากลแน่ใช่ไหม ข้ารู้อยู่แล้วเจ้าต้องแอบเล่นไม่ซื่อแน่นอนเฮ้อ ไฟนั่นนะมีลูกเล่นจริงกระดูกพรายน้ำสามารถเปลี่ยนสีเปลวไฟได้ต้องโทษที่พวกเจ้าเบาปัญญา จึงไม่อาจจับพิรุธได้ไง <laughs> แต่สิ่งนี้ไม่เป็นเท็จแน่ขอแค่ตรวจสอบบันทึกเข้าออกของเจ้าทีละจุดกับเวลาที่นักปราบปีศาจหายไป แค่นี้ก็จะรู้ความจริงเอง ส่งบันทึกมาให้ข้าแล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ข้าจะเผยความผิดของเจ้าต่อตำหนักเทียนกังจะเป็นคนฆ่านักปราบปีศาจฆ่าคนแล้วฆ่าคนแล้ว ดูเหมือนข้าจะใจดีกับพวกเจ้าเกินไป อย่าเข้ามานะนี่คือตำหนักเทียนกัง เจ้าอยากเห็นร่างจริงๆของข้ามาตลอดไม่ใช่เหรอวันนี้ก่อนเจ้าจะตายข้าจะทำให้เจ้าสมปรารถนา <laughs> เฮ้ย
ในที่สุดเจ้าก็เผยตัวจริงจนได้
ลมไม่เป็นท่าแล้วเหรอ
ไม่มีบันทึกอะไรทั้งนั้นเจ้าติดกับแล้ว